สวัสดีค่ะ เอนนี่ channel นะคะ วันนี้นะคะทานข้าวตอนเช้านะคะ วันนี้ก็จะมีกบยัดไส้นะคะ มีกบนะคะกบมีไข่ด้วยนะคะ กบมีไข่นะคะมีไข่ แล้วก็มีกบยัดไส้นะคะ กบยัดไส้ นะคะ มีหอมแดงเป็นแกเลี่ยนนะคะ แล้วก็มีปลาขาวไข่นะคะ ไข่เน้นๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีแจ่ว ค่ะ ข้าวค่ะ มีข้าวค่ะ ทานด้วยกันนะคะ กบยัดไส้ นี่เลยค่ะ ทานกับข้าวนะคะ รสชาติจะอร่อย มีสมุนไพรอยู่ในนี้ ก้างเยอะระวังก้างนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ